ເຮືອລາກໄມ້
ໃສ
ປາກຂອງດຽວ.
ບໍ່ນາ ແພ້ເຂົາ.
ທຳເລີຍ.
ไปดูสลิปงาน ไม่ไม่กาไปมึงเก่าบ่ไหมไปอันมึงเก่านะ เป็นไม้เป็นอันลอยเป็นไปย่อมอยู่อันพุทธดากาไปอีก
อันว่าอันช่วงท่ากันตัวใดเราก็นะ
ลงเลย
ตัวไหนไหนไหน
ต้นนกไม้ไปเบิดหรอกต้นนกไม้
ตัวอะไรไม่รู้
เบิดต้น
ตัวไหน
เอาสุกไปของไอ้ลองมาเลยลองเลย
แล้วจะตู้แล้วจะตู้แล้วจะตู้นินตา
มันก็เย็นแน่
แม่นลอยน้ำบ่เป็นบ่ว่ามันเย็นนี่
ລອຍເບິ່ງຫະ ລອງລອຍເບິ່ງ.
ແນ່ ຍ້າຍເຮືອແລ້ວບັດນີ້. ເອີ ຕູ້ຍັງໄວ. ເອົາ ຊິລົງກໍລົງ. ເຫັນບັກເມືອງຕະຫຼາດ.
ອອກແມ່ ເອີ ໄປ ອອກມາຈາກ ໄປ ໄປ ໄປ
ລະວັງເດີ ໄອ້ເສຍລະເນາະ.
ມາຈາກ ອູ ອູ.
ไป
ปากแตกย้อนได้เว้ย
ไป
พระพุทธองค์สอนเราให้รู้ ว่าชีวิตเวียนว่ายตายเกิดไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้น แต่เส้นทางที่จะดับภพดับชาติมีอยู่ ถ้าหากว่า เราเข้าใจในหลักธรรมคำสอนถึงที่สุด เราก็จะหลุดพ้น หลุดพ้นจาก
มีฮู้ฮู้ฮ่าฮ่าอีกเว้ยบ่ธรรมดาเลยจันฮู้ฮู้ฮ่าฮ่าโธ่พ่อใหญ่กินหยังพ่อใหญ่
กินหมักแง้ว
กินมักแง้วแซ่บบ่ล่ะ
แซ่บอยู่
โอ้ยแซ่บอยู่โอ้ยคือเป็นตะหวานแท้หนอคือเป็นตะหวานแท้พุ่นน่ะโอ้ยพงพ่อใหญ่เพิ่นกินโอ้เป็นตามีความสุขเนาะสองสามเกิดการงัดคอกันเกิดขึ้นอีกแล้วอึบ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 แบบไรกะคือเก่าเอาไหมเอาไหมเอาเอาไหมแก้ตัวไหมเอาเอาหนึ่งสองสามอึบอึมอึมอึมอึบอึมอึบอึมอึบอึบอึมอึบอึมอึมอึบอึมเรียบร้อย ฮอดยามมื้อแลงก็หดดอกตอกดอกไม้ ไอ้บ่าวเมืองป่า นั่งให้กำลังใจ เข้าหัวอีกล่ะ อีกมุมของชีวิต
สุโขรานัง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 
ญาณสัมปันโน
สุโขอุปทานัง สุโข สุโขรานังสุโขรานังสุโขรานัง สุโขรานังสุโขรานังสุโขรานัง สุโขรานัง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  สุโขรานังสุโข
กโตวานะคตโตวาสนะปะหะโลคโตวาสัทธมโตวาสัทธิทิโตวาสัพปุริสโตวาจันดาหทิอาสามิคาโคนาคุคุลาอาหิวิสิกามานิสัพพะหิปิอัสสตาลสะสุกาลามาหิสายคาลคาสาหิ
สภาพก็เป็นอย่างที่เห็นนี่ล่ะเนาะ ส่ำปาท่องโก๋โลด นอนจับคู่กันเป็นปาท่องโก๋ไปโลด คือมันนอนได้ได้เวียบคักแท้ ส่ำคู่แฝดเอาโลด เบิดสภาพเลยบ่ลูก เบิดเหื่อเบิดแฮงเลยบ่เรียนหนังสือ โอ้ เบิดสภาพ ไหวบ่ ต่อนอนต่อ มื้อแลงพักผ่อนจักยกบ่ เร่งสอบบทสูตรเนาะ ซ้อมบทสูตรแต่ละมื้อแต่ละวัน ยามเช้าก็แต่สังสันจังหันแล้วเนาะ แต่ตอนสวยก็ฉันเพลแล้ว ตอนแลงก็ต่อหลังจากไหว้พระแล้วเนาะ เบิ่งสภาพเบิ่งบ่จืดเด้อ หมดสภาพ บดคำดิ
โอ้มึกคำ
เห็นแล้วน้ำลายแตกมันเลยโอ้ บ่สมบ่เอา
บ่
บ่สม อู้ บ่ขามบ้านบ่
มา
อู้คือกินเป็นตาแซ่บแท้ อู้เบิ่ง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 เอาอยู่เบิ่งหั่น อืม อู้น้ำลายแตกจวดเลย บ่ได้ เอฟ ซี
กินกัน
กินน้ำกัน
ได้ที่หน่อย เอฟ ซี
กินมะขาม
หัวเข้า
อู้คำหน่วยด้วยบ่ แซ่บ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  แจ่วรสดีอย่างดีเนาะอู้ เบิ่งมะขามมะขามหน่อย โอ้กินเป็นแซ่บเถอะเว้ย ได้แตกยาวด้วยอู้ แซ่บแซ่บ